สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ แซด AutoGarage ช่องที่รวมรีวิวยานยนต์ระดับพรีเมียมจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดมอเตอร์ไซค์สามล้อจากค่ายยักษ์ใหญ่แห่งญี่ปุ่นอย่าง Honda กับรุ่นที่แฟนๆ รอคอยกันมากที่สุดในปีนี้นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Trike มอเตอร์ไซค์ที่ผสานความหรูหราความแรงและความสะดวกสบายเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ เหมาะสำหรับสายทัวริงที่รักการเดินทางไกลและต้องการประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือระดับกว่าที่เคย สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Trike คือการยกระดับของตำนาน สอง ล้อให้กลายเป็นสุดยอด สาม ล้อแห่งอนาคต รูปลักษณ์ภายนอกของมันยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราในแบบของ Gold Wing เอาไว้ครบแต่เพิ่มมิติใหม่ของความมั่นคงและความปลอดภัยจากการใช้ล้อหลังคู่ ทำให้ผู้ขับขี่สามารถขี่ได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพถนนที่ลื่นหรือขรุขระ ด้านหน้าออกแบบให้มีไฟเลดแบบเต็มระบบที่ส่องสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ พร้อมระบบไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยให้โดดเด่นและปลอดภัยยิ่งขึ้น ส่วนตัวแฟริงได้รับการออกแบบใหม่ให้ลู่ลมมากกว่าเดิม ช่วยลดแรงต้านและเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ทางไกล โครงสร้างตัวถังของ Gold Wing Trike ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เทคโนโลยีอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ทำให้รถมีความสมดุลยอดเยี่ยมแม้จะมีขนาดใหญ่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ Double Wishbone ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและลดแรงสะเทือนในทุกสภาพถนน ส่วนด้านหลังเป็นระบบกันสะเทือนอิสระที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรุ่น Trike เพื่อรองรับการทรงตัวของล้อคู่ด้านหลังได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์นั้น สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Trike มาพร้อมเครื่องยนต์ หก สูบนอนขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ให้พละกำลังแรงสุดถึงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองทันใจในทุกจังหวะการเร่ง ระบบเกียร์แบบ Dual Clutch Transmission หรือ ดี ซี ที แบบ เจ็ด สปีดที่ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำยิ่งขึ้น สามารถเลือกได้ทั้งโหมดอัตโนมัติและโหมดแมนนวลตามสไตล์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบถอยหลังไฟฟ้าและโหมดเดินหน้าแบบช้า หรือที่เรียกว่า Walking Mode ที่ช่วยให้การควบคุมรถขนาดใหญ่นี้เป็นเรื่องง่าย แม้ในที่แคบหรือขณะจอด ทำให้ผู้ขับไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักตัวรถเลยแม้แต่น้อย ภายในส่วนของเทคโนโลยีและระบบอำนวยความสะดวก ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Gold Wing Trike โดดเด่นกว่าใครมาพร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทาง จี พี เอส แบบในตัวสามารถควบคุมทุกอย่างได้ผ่านปุ่ม Multifunction ที่อยู่บนแฮนด์ นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศทางแบบพรีเมียมที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อให้เสียงคมชัดแม้ขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง เบาะนั่งของ สองพันยี่สิบห้า Gold Wing Trike ได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระอย่างยอดเยี่ยม ทั้งของผู้ขับและผู้โดยสารตัวเบาะกว้างและนุ่มพิเศษพร้อมพนักพิงหลังที่ให้ความสบายเหมือนนั่งบนเก้าอี้ระดับหรู ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อยล้า นอกจากนี้ยังมีระบบทำความร้อนในเบาะและที่จับมือ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการขับขี่ในสภาพอากาศหนาวหรือระหว่างการเดินทางบนภูเขา ระบบเบรกของรุ่นนี้ก็จัดเต็มเช่นกัน มาพร้อมดิสเบรกขนาดใหญ่ทั้ง สาม ล้อ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส และระบบควบคุมแรงดันเบรกอัจฉริยะ ทำให้การหยุดรถเป็นไปอย่างมั่นคงและปลอดภัยทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นบนทางลาดชันหรือถนนเปียก อีกสิ่งที่ต้องพูดถึงคือเทคโนโลยี Riding Assist ที่ช่วยรักษาสมดุลของรถในขณะเคลื่อนที่ช้า ระบบจะทำงานอัตโนมัติเมื่อความเร็วต่ำ เพื่อช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องออกแรงทรงตัวมากเกินไป ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่ Honda พัฒนาเพื่อยกระดับความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่รุ่นใหญ่โดยเฉพาะ ในด้านการออกแบบภายนอกรถคันนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ดูหรูหราและสง่างามในทุกมุมมอง ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ล้ำสมัยพร้อมกรอบโครเมียมที่เพิ่มความพรีเมียม ตัวถังมีให้เลือกหลายสีทั้งสีแดงเมทัลลิก สีดำด้านและสีเทาไทเทเนียม ซึ่งแต่ละสีให้ความรู้สึกที่แตกต่างแต่หรูหราเหมือนกันทุกแบบ เมื่อพูดถึงประสบการณ์การขับขี่ สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Trike ถือเป็นหนึ่งในรถทัวริงที่ให้ความมั่นคงสูงสุดในตลาด ด้วยการกระจายน้ำหนักที่ลงตัวระบบขับเคลื่อนที่แม่นยำ และความนุ่มนวลที่เหนือชั้นทุกการเร่งหรือเข้าโค้งให้ความรู้สึกมั่นใจและนุ่มนวล การขับขี่ระยะไกลกลายเป็นเรื่องเพลิดเพลินไม่ว่าจะขี่คนเดียวหรือมีผู้โดยสารร่วมเดินทาง ด้านความปลอดภัยยังครบครันด้วยระบบ Traction Control ระบบ Hill Start Assist ช่วยในการออกตัวบนทางลาดชัน และระบบ Tire Pressure Monitoring ที่แจ้งเตือนความดันลมยางแบบเรียลไทม์เพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางปลอดภัยและพร้อมรับทุกสภาพถนน สองพันยี่สิบห้า Honda Gold Wing Trike จึงไม่ใช่เพียงมอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่มันคือยานยนต์แห่งการเดินทางที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นักขับที่ต้องการทั้งความสะดวกสบาย ความหรูหราและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในคันเดียว มันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและความคลาสสิกที่ลงตัวที่สุดของ Honda และทั้งหมดนี้คือรีวิวจากช่อง เอ แซด Auto Car ช่องของคนรักรถที่นำเสนอข้อมูลจริง ทดสอบจริงและรีวิวทุกมุมของยานยนต์ระดับโลก หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกการรีวิวจากเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ